นี่จ้า เสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม ถ้าบ้านเรา มาวันนี้จะตำมะม่วงเพื่อนๆ <laughs> เนาะ เดี๋ยวยายเขาปอกก่อนเด้อมันไม่ถนัดมือหนึ่งใส่ถุงมือ <laughs> เนาะ ให้แฟนยายซื้อมาให้ไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนวันนั้นหรือเปล่าลูกมันเล็กๆวันนั้นลูกใหญ่กว่านี้อีกเนาะ เห็นไหมมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยสดนะเพื่อนๆออกยังไงโอ้ยแก่แล้ว วันนั้นยายซื้อมา เม็ดยังไม่แข็งเลยอันนี้เม็ดแข็งแล้วอะ ไม่รู้ว่าจะยังไง ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆนี่ นี่ ก็จะทำเอามันก็เหมือนยำนั่นแหละเพื่อนๆแต่ยายขี้เกียจยำยายก็จะตำตำก็ใส่ปลาร้าใส่น้ำตาลใส่ผงนัว ใส่หอมใหญ่ด้วยเนาะ เนี่ยนะคะก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไป แค่นี้ก็แซ่บแล้วเพื่อนๆเห็นเปล่าไม่รู้ โคเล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  ทีนี้ก็เอามะม่วงใส่ลงไป ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะไม่ได้ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่อะไรนี่หอมใหญ่ หอมแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่จ้า เสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม ถ้าบ้านเราก็ได้ปลาร้าตอนๆก็โอ้โหสุดยอดเลยเนาะเพื่อนๆไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะ ยายเอาน้ำมะขามเปียกใส่ด้วยนะเมื่อกี้มันไม่ค่อยเปรี้ยว ไปไปกินกัน น้ำลายไหลตามยายแล้วสิท่าดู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 มาเด้อมาเด้อ สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆมาเด้อ ตำมะม่วงใส่น้ำมะขามเปียกนะคะมะม่วงมันไม่ค่อยเปรี้ยวโอ้ยน้ำลายไหล ไหลตามยายแล้วสิท้าคนอื่นนะ อืม พอได้เปรี้ยวๆหน่อยก็ยังดี พอจะเอาเป็นจิ้มพริกเกลือก็ มันต้อง <laughs> มันลำบากมันต้องใช้มือเอาแบบนี้แหละง่ายดีนะ ถ้าบ้านเราเนาะปลาร้าตอนตอน ใส่หอมใหญ่ แฟนยายตื่นแล้ว <coughs> อืม ลูกหนึ่งได้เยอะอยู่นะ ฝนตกไปไหนไม่ได้ เอาทำไมกินไปกินมามันเปรี้ยว ตอนแรกมันไม่เปรี้ยวอ่ะ <laughs> แห้งแล้ว <coughs> มือยายแห้งหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ตึง เจ็บ แต่ก่อนไม่เจ็บ <laughs> ตอนนี้เจ็บแล้วมันตึงอ่ะเพื่อนๆ หนังมันแห้งมันตึง อันนี้ อันนี้งอได้ อันนี้งอไม่ได้ อืม ทำไมมันเผ็ดอ่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปซื้อของอีก แฟนยายไปหาซื้อปุ๋ยให้ดิน ดินจะมาเพาะ เมล็ดผัก มาแยกพริก ไม่มีขายอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยเนาะ ประมาณ สองสาม กิโลเมตรที่แฟนยายไปเมื่อเช้า ไม่มี เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเราจะเข้าไปในเมืองหน่อย เขาเปิดขายแล้ว พวกร้านขายดินขายอะไรเนี่ย ขายต้นกล้าผัก แต่ตอนนี้ปลูกยังไม่ได้แล้ว ยังหนาวอยู่ โอ้ย เมื่อกี้ มีพริกสดอยู่ ตอนแรกเอามาสามเม็ด พริกนี่ยายบอกเลยมันเผ็ด เผ็ด เผ็ดยังไงไม่รู้ เผ็ดกว่าพริกบ้านเราอีก เอามาสามเม็ด โอ้ กลัวไม่เผ็ด ถ้าพริกเราสามเม็ดนี่ไม่เผ็ดแน่เลย พริกที่ยายปลูกเองเนาะ มาสามเม็ดกลัวไม่เผ็ด เอามาเพิ่มอีกเม็ดนึง กลัวไม่เผ็ด ไปเอาพริกแห้งมาใส่อีก แต่พริกแห้งน่ะ ไม่มีความเผ็ดเลยพริกแห้งนะ ใส่ให้มันดูเยอะเฉยๆ <laughs> อืม หายอยากไปอีกนานเลยทีเนี้ย นานๆกินที อร่อยอยู่ กินบ่อยๆไม่อร่อย ต่อไปเดี๋ยวก็จะกินสตรอเบอรี่ละ เปรี้ยว ไปไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ กินทีเดียวให้หมดเลยมันไม่อร่อยเข้าใจไหม มันต้อง กินไปช้าๆตำมะม่วงนะ กินอย่างเงี้ยมันถึงจะอร่อยอืม ชอบกินเนี้ย แค่นี้แหละบ๊ายบาย